นี่มันแปลกจริงๆอะเพื่อนๆดูดิ เหมือนเป็ดทุกอย่างเลยอะสงสัยเป็ดลูกผสมหรือเปล่า นะคะ สีแปลกๆแล้ว แล้วดูดิ หัวมันอะ หันมาสิลูกหันมาสิลูกนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมคะ เนี่ย โคตรแปลกเลยแต่สีสวยมากเพื่อนๆสีสวยจริง แต่เทียบกับเป็ดเลยเทียบกับเป็ดสองอันเนี่ย เหมือนเป็ดมากแต่ว่ามันไม่ใช่เป็ด สวยจริงเพื่อน น้ำไหลค่ะที่อิซาบัมเบิร์กนะคะ บัมเบิร์กค่ะเพื่อนๆ น้ำไหล จ้องเป็ดกันต่อ สวยจริงๆ เหมือนเป็ด เหมือนเป็ดมากเลยค่ะฝั่งซ้ายนะคะฝั่งซ้ายนะ เหมือนเป็ดมากจริงๆ เทียบกับเป็ดฝั่งขวาค่ะ แปลกแต่จริง แปลกแต่จริงมากเลย สวยไปอีกแบบค่ะของจริงตัวจริงสวยมากค่ะมันจะเป็นสีทองทองเนาะ เป็ดทองนะคะ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ เป็ดทองนะคิดว่าเป็ดทองเป็ดพันทองนะ สวยสวยสวย ว้าวสวยจริงๆ